จากเมื่อสักครู่นะครับที่ยุทธได้ไลฟ์สดไปนะครับ ก็ได้มีพี่ๆหลายๆคนนะครับ มีมาแชร์ประสบการณ์กันเยอะนะครับในเรื่องของ เครดิต ที่มันเพิ่มระยะเวลาจำนวนให้นะครับ อย่างเช่นสินเชื่อมงคล KK แล้วก็ฉับไวนะครับ แต่จะมีอีกตัวหนึ่งนะฮะที่จะเป็นชื่อเก่านะก็คือ Eagle Credit จะเปลี่ยนเป็นชื่อ Easy เงินกู้ถูกกฎหมายนะครับเนี่ยไอ้4ตัวเนี้ยนะครับในช่วงแรกๆนะครับที่เรากู้เนี่ยเราจะได้ยอดน้อยนะครับ แต่ทีเนี้ยพวกพี่เขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เริ่มเป็นระยะเวลาให้จ่าย4งวด15 วันจ่ายทีจำนวน2เดือนนะฮะ4งวด2เดือนนะครับ แต่ดอกเบี้ยก็ยังคงเยอะอยู่ เหมือนเดิมนะครับ แต่ดูที่ว่า พวกคุณน่ะรับได้หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยสรุปแล้วก็คือแอปเถื่อนอยู่ดีนะครับ ยังไม่เป็นสินเชื่อที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับนะฮะไม่ได้อยู่ในภายใต้การรองรับของธนาคารแห่งประเทศไทยไม่เชื่อพี่ไปดูในเว็บได้ นะครับ ในส่วนของ Eagle Credit นะฮะชื่อเก่านะฮะตอนนี้ก็จะเป็น Easy เงินกู้ถูกกฎหมาย ตัวเนี้ยก็มีพี่ท่านหนึ่งนะฮะพี่เบนนะครับ ก็มาให้ข้อมูลว่าเนี่ยเขาได้มาเนี่ย 5,500 นะครับ ให้จ่ายทั้งหมด 3 เดือนทั้งหมด 6 งวด งวดละ 1,400 นะครับ มันก็ตกอยู่ที่8,000 กว่านะครับ 8,000 กว่าลบ 5,000 กว่า ดอกเบี้ยภายใน 3 เดือนเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยประมาณ 2,900 บาท นะฮะ คือต้องถามด้วยความสมัครใจแล้วแหละนะครับ ว่าแต่ละคนเนี่ยโอเคไหมกับตรงนี้นะครับ ในระยะเวลา 3 เดือนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะกู้ได้ยอดประมาณ 5,000 หรือ 6,000 เนี่ยแล้วก็มีการผ่อนจ่ายเนี่ย15 วันจ่ายทีนะฮะทั้งหมด 3 เดือนเป็น 6 งวดอย่างเงี้ยเราโอเคไหมกับดอกเบี้ยนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วก็คือผิดกฎหมายอยู่ดี แล้วก็มีทั้งฉับไวนะฮะฉับไวมงคล KK นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะฮะแต่กว่าที่เราจะได้ยอดแบบนี้แล้วก็มีการผ่อนชำระเป็นงวดๆแบบนี้ คือเราต้องกู้ และมีการใช้จ่ายชำระ มา2งวดแล้ว งวดที่3ก็จะเป็นยอดแบบนี้ แต่ดอกเบี้ยก็สูงอยู่ดีนะครับ มีจ่ายมั่ง4งวด2เดือนนะฮะ15วันจ่ายที ดอกเบี้ยก็หลักพันอยู่ดีครับ ขึ้นอยู่กับคุณแล้วแหละ ว่าคุณโอเคกับตรงนี้ไหม นะครับ คือสรุปง่ายๆนะฮะยังคงเป็นสินเชื่อผิดกฎหมายอยู่นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับพวกเราเนี่ย เราจะกู้ต่อหรือเราจะบิด หรือจะหยุดมันดีไหมนะครับ จ่ายไปเรื่อยๆ มันก็เหนื่อยอยู่ดีนะครับ วังวนอยู่แบบนี้เหนื่อยอยู่ดีครับ แต่อีกมุมนึง คุณโอเค นะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร มันขึ้นอยู่กับตัวพวกเราเองนะฮะว่าคุณโอเคไหม อย่างเช่นเนี่ยได้มา 5,500 เนี่ยได้ยอดมาเนี่ยนะครับเป็นเงินก้อน และให้ผ่อนจ่ายเนี่ย15 วัน 15 วันจ่ายที 1,400 1,400 1,400 นะครับ ตกแล้วเนี่ย3เดือนดอกเบี้ยอยู่ที่ 2,900 นะครับ 2,900 คือจ่ายทั้งหมด 8,400 ได้ 5,500 จ่าย 8,400 มันก็ขึ้นอยู่ที่คุณแล้วแหละนะครับ ว่าคุณโอเคกับจุดๆนี้ไหมนะครับ ดอกเบี้ยสูงอยู่ดีครับ